ไหนๆก็อัดแล้วขออัดอีกหนึ่งคลิปนะคะ มีหลายคนอ่ะเอ่อจิ๊บให้ไลน์ใช่ไหมแอดมาถามเยอะมากเลยว่า ผิวติดสเตียรอยด์เนี่ยจะต้องใช้ตัวเอ่อสเต็มเซลล์หรือว่าตัวสิวนะคะ เพราะมันไม่สิวสเตียรอยด์ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าผิวติดสเตียรอยด์มาต้องใช้ในช่วงแรกทั้งสองตัวนะคะ เพราะว่าสเต็มเซลล์เนี่ยจะเข้าไปเอ่อเวลาที่เราโดนสเตียรอยด์มาเนี่ยสเตียรอยด์พวกนี้มันจะซึมอยู่ในกระแสเลือดเราแล้วมันจะออกมาเรื่อยๆหลังจากที่ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มันก็จะแบบถูกขับออกมาเรื่อยๆเป็นเม็ดสิวอุดตันหรืออะไรก็ตามนะ ทีนี้ เมื่อภูมิคุ้มกันของผิวมันถูกทำลายเนี่ยตัวสเต็มเซลล์เนี่ยจะเข้าไปซ่อมแซมภูมิคุ้มกันของผิวเรานะคะ ให้ทำงานดีขึ้น แล้วก็โครงข่ายผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ลดลดการสะสมของสเตียรอยด์ในกระแสเลือดอะไรเงี้ยให้มันให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเอาเป็นว่ามันจะสร้างภูมิคุ้มกันใหม่ให้กับผิวเรานะคะ แล้วพอเวลาใช้อ่าแต่ว่าตัวสเตียอ่าตัวสเตียรอยด์ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยในเรื่องแบบทำให้สิวแห้งหรือว่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยถามว่ามันมีการลดการเกิดสิวได้ไหมได้ เพราะว่าในสามสิบตัวเนี่ยมันในส่วนผสมของแบบสามสิบตัวมันจะแยกกันทำงานทุกตัวทุกตัวทุกตัวเลยนะคะ อย่างรอยดำก็จะมีตัวหนึ่งอ่ะที่เป็น growth factor ตัวหนึ่งอ่ะที่จะเข้าไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อตัวที่ ที่เป็นสิวเนี่ยมันจะถามว่าตัวสิวเนี่ยหลายคนถามมามากว่าทำงานทำงานยังไงดันสิวออกมาไหมหรืออะไรนะคะ จะบอกเลยนะคะว่าตัวสิวไม่มีการดันสิวออกมา แต่จะลงไปรักษาที่รากหรือว่าถ้าเอาภาษาเข้าใจง่ายคือลงไปที่ต้นตอของสิวนะคะ เพื่อ เพื่อลงไปที่ต้นตอของสิวเพื่อแบบไปรักษาที่ต้นตอคือเหมือนแบบสิวเนี่ยมันมาจากต่อมไขมันทำงานผิดปกติใช่ปะคะตัวเรตินอลดีไฮด์เนี่ยมันจะไปควบคุมการผลิตของต่อมไขมันไม่ให้ผลิตไขมันแบบจนมากมากจนเกินไปจนทำให้แบบว่าเกิดเป็นสิวออกมาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือไปรักษาที่ต้นตอก็คือมันจะทำให้สิวแห้งลง แล้วก็ละถอนรากถอนโคนเหมือนไปรักษาที่รากที่โคนอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะหายขาดนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้สองตัวนะคะ ก็คือทั้งสเต็มเซลล์ทั้ง สิว เพราะว่าต้องสร้างภูมิคุ้มกันใหม่ให้กับผิวให้มันผิวมันแข็งแรงขึ้น เพื่อเวลาแบบ โดนไอผิวที่มันโดนทำลายด้วยสเตียรอยด์ไปอะไรเงี้ยให้มันแบบโครงข่ายผิวมันแข็งแรงขึ้นแล้วมันก็จะโอเค ส่วนตัวสิวเนี่ยมันจะเข้าไปลดสิวอุดตันนะคะ ที่มันอยู่ใต้ ใต้ผิวหนังหรือว่าลดการทำงานของไขมันต่อมไขมันใต้ผิวหนังให้มันแบบทำงานดีขึ้นไม่ผลิตแบบ คือปกติคนที่เป็นสิวเนี่ยคือหลักๆเลยนะคะ ต่อมไขมันมันจะทำงานมากเกินไป คือผลิตน้ำมันออกมาเยอะเกินไป มันก็ทำให้เกิดสิวง่าย ส่วนคนหน้าแห้งก็จะไม่ค่อยเป็นสิวใช่ไหม ตัวนี้ก็คือจะเข้าไปช่วยในเรื่องนี้นะคะ ก็สรุปนะคะว่าในช่วงแรกสำหรับผิวที่ติดสเตียรอยด์หรือโดนสารรุนแรงอะไรมานะคะ ก็คือต้องใช้สเต็มเซลล์ก่อนแล้วก็ ใช้ตัวสิวพร้อมกันเลยนะคะ ทาได้เช้าเย็นค่ะ แล้วพอสิวหายหมดเนี่ย ต้องมั่นใจนะคะว่ามันหายหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย ก็หยุดใช้สิวแล้วก็ใช้ตัวสเต็มเซลล์อย่างเดียวนะคะ สเต็มเซลล์เนี่ยใช้ได้ตลอดไม่ว่าไม่ว่าอนาคตจะไป mix กับครีมอะไรเนี่ย ก็ยังต้องใช้ตัวสเต็มเซลล์เพราะว่ามันเป็น pre-serum ที่เป็น growth factor มันจะช่วยแบบซ่อมแซมผิวเราอยู่ตลอดเวลาเพราะผิวเราเนี่ยเมื่อแบบเมื่อแก่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เซลล์ทุกอย่างมันทำงานได้น้อยลงแหละเราก็ต้องเติมเซลล์พวกนี้ให้มันแบบกระตุ้นการทำงานให้มันดีขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีไม่มีแบบต้องหยุดพักนะคะ เพราะใช้ได้ตลอดไม่ต้องแบบว่าหกเดือนต้องหยุด เพราะว่ามันไม่ได้มาเป็นรูปแบบครีมทั่วไปแต่มันมาเป็นรูปแบบของสเต็มเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นเลยว่าสมมติอายุสามสิบเนี่ยเพื่อนที่ใช้กับไม่ได้ใช้เนี่ยต่อให้เพื่อนจะแบบเออดูดูเด็ก แต่ถ้าดูผิวใกล้ๆก็ความละเอียดไม่เหมือนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสงสัยอะไรก็ add ไลน์มาได้นะคะ J U B J I B แล้วก็ Z สองตัวนะคะ มาสอบถามได้ แต่ถ้าอยากสั่งซื้อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย